지금 당장 날 봐. 시간 없잖아. 넌 내 거야. 이미 알고 있잖아. Cause I need you to need me. I'm empty, feed me so refreshing. My little soda pop.
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พวกเราจะพาไปตะลุยงานศิลปะการแสดงที่จัดขึ้น โดยคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม หรือมมสของพวกเรานั่นเองค่ะ โดยสมาชิกภายในกลุ่มของพวกเราได้มีโอกาสไปชมการแสดงละครประเพณีของสาขาวิชาภาษาเกาหลี เรื่องพลิกพล็อตรักฉบับเอ็กซ์ตร้าที่จัดแสดงขึ้นเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 ที่ผ่านมานี้นี่เองค่ะ
오랜만에 이 동네를 찾았어. 골목골목을 따라다니면서 희미하게 남아있는 우리의 흔적을 지나 고개를 들어보니 넌 어느새 오늘 밤 길어진 이 밤을 헤매다 너의 집 앞을 서성이다. 널 위해 돌아서야 하는 oh 그런 밤. 가끔 널 꺼내봤어. 지친 하루하루에 위로가 필요할 때면 가끔 생각해봤어. 추억 사이사이에 그리움을 달래면서 오늘 같은 밤 뭘 하고
โดยเนื้อเรื่องย่อเป็นเรื่องราวของเอ็นดันโอ นักเรียนมัธยมปลายฐานะร่ำรวย แต่กลับมีร่างกายที่อ่อนแอ และเป็นโรคหัวใจ เธอเริ่มรู้สึกว่าความทรงจำขาดหายไป และค้นพบว่าตนเองเป็นเพียงตัวละครในหนังสือการ์ตูนที่มีชีวิตถูกกำหนดไว้แล้ว เมื่อเธอได้พบกับนักเรียนเลขที่ 13 ตัวละครไร้ชื่อ ที่เป็นเพียงตัวละครประกอบ ทั้งคู่ก็ได้ผจญภัยร่วมกัน เพื่อค้นหาความลับในโลกของการ์ตูน และหาทางทวงคืนอิสรภาพในการใช้ชีวิตของตนเอง
키스하긴 한데. 아, 몰라, 몰라, 몰라.
오늘 밤 너의 이름을 불러보는
아.
너에게 달려가고 싶은 널 위 해 돌아 서야 하는
방 사로 기 다 려. 뭐야?
그런 밤
세 미, 세미야, 내 목소리 들려? 아,
난 변 해 봤 어
갑자기 왜 이 래? 왜 모두 전처럼 굳어있는 거 야?
지 친 하 루 하 루 에
아, 진 짜 왜 이 래?
위 로가 필 요 할 때 면
몇 시째 시험 보고 했는데? 몇 신제라고? 아니, 방 금 지나 간 거 아니 야?
가 끔 생 각해봤어 추억 사 이사이 에 아쉬 움 을 달 래면서.
아, 어 떡 해. 나 미 쳤 나 봐.
คราวนี้เรามาฟังในส่วนของการเจาะลึกถึงประเด็นที่น่าสนใจ พร้อมทั้งสรุปความประทับใจที่พวกเราได้รับจากการเข้าไปชมละครเวทีในครั้งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ โดยความเป็นมาและแนวคิดของการแสดงเรื่องนี้มีที่มาจากเว็บไซต์อ่านการ์ตูนชื่อดังเว็บตูน ซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากในเกาหลี แนวคิดหลักของเรื่องจะเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงโชคชะตา
Wow.
การค้นหาอิสรภาพ
Yes!
และเล่าเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวเอกทั้งสองคน โดยเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในโลกสมมุติ จุดเด่นของละครเวทีเรื่องนี้คือมีเนื้อหาที่เข้าถึงง่ายและน่าสนใจ นักแสดงทุกคนเข้าถึงบทบาทได้อย่างยอดเยี่ยม ตัวละครทุกตัวคือมันแบบเลิศเลยล่ะ ในส่วนของฉากและบรรยากาศ ก็บรรยายออกมาได้อย่างสวยงาม มีการวางสตอรี่ที่น่าสนใจที่สำคัญ นักแสดงแต่ละคนมีการแสดงออกทางสีหน้าและแววตาสื่ออารมณ์ออกมาได้ดี ส่วนจุดด้อยสำหรับผู้ชมที่ไม่เข้าใจหรือฟังภาษาเกาหลีไม่รู้เรื่อง ก็อาจจะขาดอรรถรสในการฟังบทพูดของนักแสดง ในครั้งหน้าหากมีการประสานงานให้ฉายซับไตเติลขึ้นบริเวณด้านหลังของเวทีที่มีพื้นที่ว่าง ก็จะช่วยให้ผู้ชมทั่วๆไปได้เข้าใจและเข้าถึงบทพูดของนักแสดงได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งการชมละครเวทีในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความบันเทิงให้กับพวกเรา แต่สามารถนำสิ่งที่เกิดขึ้นในเนื้อหาของการแสดงที่ถ่ายทอดออกมานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่น ด้านความพยายามของตัวเอกในเรื่องที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาให้สำเร็จ ในส่วนนี้พวกเราสามารถนำมาปรับใช้เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในวันที่รู้สึกท้อแท้ได้ ทำให้พวกเรามีความเชื่อว่าโชคชะตาถูกกำหนดไว้ด้วยตัวเราเอง ถ้าหากแก้ไขได้ พวกเรามีความเห็นร่วมกันว่า ในเรื่องของการใช้เวลาเปลี่ยนฉาก หากรวดเร็วยิ่งขึ้น จะช่วยผู้ชมรู้สึกถึงความต่อเนื่องของการแสดงได้มากกว่าเดิม จึงอยากแนะนำให้ปรับปรุงและแก้ไขเรื่องของการเปลี่ยนฉากที่ใช้เวลานานเกินไป
เอาละค่ะ หลังจากที่พวกเราทุกคนนะคะ ได้ไปชมการแสดงละครเวทีจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็แยกย้ายกันกลับหอพักของตัวเองนะคะ พวกเรานะคะได้มีการสอบถามความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันภายในกลุ่มค่ะว่ามีความรู้สึกยังไง และผลก็ออกมาคล้ายคลึงกันค่ะว่าทุกคนประทับใจ และชอบใน inner ของนักแสดงทุกๆคนที่มีความเข้าถึงบทบาท และที่สำคัญนะคะ ฉากที่ประทับใจที่สุด ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะเป็นฉากของตัวละครเอกทั้งสองคนในเรื่องที่ได้มีช่วงเวลาอยู่ด้วยกันค่ะ ซึ่งเป็นซีนที่ให้ความรู้สึกโรแมนติก แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยอิน อดที่จะอมยิ้มตามกันไปไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกหลังดูนะคะ ส่วนตัวแล้วให้ 10 เต็ม 10 เลยค่ะ เพราะว่าเคยดูซีรีส์ที่เป็น original ของเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะคะ รู้สึกว่าแสดงได้แบบสุดยอดมากอย่างนี้ค่ะ
ค่ะหลังจากชมการแสดงเรื่องนี้นะคะ เราให้เรื่องนี้10 10เลยค่ะเพราะว่าพี่ๆนักแสดงแสดงเก่งมากๆเลยค่ะแล้วก็สำเนียงภาษา การแสดงออกทางอารมณ์สีหน้าท่าทางพี่ๆเขาทำได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็การจัดระเบียบงานสถานที่ถือว่าดีมากๆเลยค่ะเป็นการจัดการที่ยอดเยี่ยมค่ะประทับใจมากๆค่ะ
สิ่งที่อยากชื่นชมเป็นพิเศษก็คือนักแสดงค่ะ ทุกคนทำการบ้านมาดีมาก เข้าใจทิศทางของการสร้างละครแนวนี้ ทั้งในแง่บทบาทของการแสดง เสื้อผ้าหน้าผม และก็องค์ประกอบฉากที่ช่วยเสริมให้ผู้ชมอินไปกับเรื่องราวได้อย่างเต็มที่ การถ่ายทอดก็สมจริงมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ได้ชมการแสดงเสร็จแล้ว โดยรวมถือว่าเนื้อหาเข้าใจง่าย นักแสดงแสดงได้ถึงบทบาท องค์ประกอบฉาก แสงและเสียงถือว่าเข้าบรรยากาศได้ดี โดยรวมให้เต็ม 10 เลยค่ะ
มา คือเนื้อเรื่องน่าสนใจค่ะ แล้วก็นักแสดงทุกคนเข้าถึงบทบาทค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือนักแสดงหน้าตาดีค่ะ ก็ยังฉากสวยค่ะ แล้วก็อาจจะมีใช้เวลาเปลี่ยนฉากนานไปนิดนึง แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดีมากเลยค่ะ
ที่ผสมผสานกับความโรแมนติกได้อย่างลงตัว ทำให้เนื้อเรื่องทั้งเข้มข้นและน่าติดตามตลอดเวลา อีกทั้งฉากและอุปกรณ์ประกอบก็ถูกออกแบบมาอย่างละเอียด ทำให้บรรยากาศออกมาสมจริงและน่าสนใจมากๆ ถือว่าเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมครับผม
ขอแนะนำฉากที่พระรองรู้ว่าอยู่ในบทละครแล้วทำร้ายนางเอก ทั้งๆที่พระรองก็รักนางเอกมากๆ ไม่แพ้พระเอก
โอเคค่ะ เราจะมาให้คะแนนหลังจากที่เราไปดูมานะคะ เราจะให้เต็ม10ใช่ไหม เราให้9เต็ม10นะ เพราะว่าแบบ เราไม่เคยดู original ของเรื่องนี้มาก่อนใช่ไหมแต่ว่าเรารู้สึกว่าพี่เขาเล่นได้ดีมากแบบ mood and tone อะไรเงี้ยการพูดแบบรู้สึกว่าดีไปหมดเลยแต่แอบหักคะแนนตรงที่แบบว่า งานมันเย็นเนาะแล้วแบบได้ดูไลฟ์แทนเพราะว่าเราต้องไปแบบทำธุระแบบเสียดายจริงๆแต่เออรวมๆก็ให้9เต็ม10 9.5ก็ได้โอเคค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดที่พวกเรานำมาฝากในคลิปนี้สำหรับใครที่ได้ไปดูละครเรื่องนี้มาแล้ว และมีความประทับใจอย่างไร หรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรบ้าง สามารถนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ
번째 백경 에이스레의 두 번째 멤버.
만큼 예뻐?
아니.
동아시아 수업 때 본 것 같은데 중국 근처에서.
아니, 미안.
미술 도구도 망치고 내 교복도 망치고.
아, 드디어 끝났다. 우리 밥 먹자. 파스타 콜?
콜 콜.
아, 어떡해. 나 비셔 나와. 이거.